สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยผ่านมุมมองกันนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ ทิฏฐิมานะมนุษย์หรือจะสามารถฝืนท้าฟ้าลิขิตนะครับหรือกฎธรรมชาติ บททดสอบนะครับระบบโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี่นะครับในช่วง สิบ ปีนั่นเองนะครับว่า โลกเราจะไปในทิศทางไหนนะครับ เมื่อเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของโลกนะครับแบบ disruption หรือการทำลายล้างของเก่าเปลี่ยนไปสู่ของใหม่นะจากตัว trigger จุดชนวนก็คือโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างรุนแรงไปทั่วโลกนับตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นะได้ส่งผลกระทบกระเทือน นะสั่นนะเหมือนกับแผ่นดินไหวนั่นเอง นะเกิดการเขย่าสั่นความรุนแรงของมันอาจจะทำให้เกิดรอยร้าวปริแตกขึ้นในโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ แต่จะยังแสดงออกมาไม่ชัดเจนยังไม่มากนะครับอาจจะมีรอยปริแตกร้าวที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นบางส่วน แล้วก็อาจจะมีรอยปริแตกร้าวที่อยู่ข้างใน นะที่มันอยู่ในลึกๆในโครงสร้างของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายไปนะหลายคลิปทีเดียวนะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยมันอาจจะมีทางที่เป็นไปได้สองทาง นั่นก็คือว่า จะสามารถที่จะรื้อฟื้นนะซ่อมแซมนะโดยการใส่นะเสริมนะนึกถึงเรื่องของอาคารบ้านเรือนที่ถูกการเขย่าของแผ่นดินไหว นะวิศวกรรมโยธาก็จะใส่โครงสร้างเสาเสริมคานเสริมนะหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะที่เข้าไปเสริมความมั่นคง นอกจากนั้นยังสามารถที่จะขยายนะความสูงขนาดนะครับของสิ่งก่อสร้างนั้นให้เติบโตขึ้นได้ ซึ่งนั่นก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งผมมองเห็นนะครับ ซึ่งผมก็เรียกว่าทิฏฐิมานะมนุษย์นั่นเองนะหรือว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาตินะครับนะก็มีวิชาความรู้มีศาสตร์ต่างๆก็จะทำการต่อเติมแต่งเสริมเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งมนุษย์เชื่อว่าสามารถทำได้ เพราะนั้นคือแนวทางหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าในระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมเนี่ยนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยทางผู้มีอำนาจนะครับนะผู้มี อิทธิพลต่อโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนะนักการเงินนะนักธุรกิจนะครับที่มีอำนาจเนี่ยนะครับเขาจะ กำหนดนโยบายนะหรือว่าสร้างวิธีการนะครับต่างๆมาตรการต่างๆนะเพื่อให้ไปต่อนะภายใต้ระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแบบนี้ แต่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า นะอาจจะเป็นไปได้นะครับนะที่เขาจะนะมีการขยายระบบนี้นะให้มันเติบโตขึ้นนะเหมือนเราก่อสร้างนั่นเองนะขยายให้มันเติบโตขึ้น ให้มันสูงขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราที่เขาจะทำคือยังไงครับนะเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเราพอมองเห็นละนั่นก็คือนโยบายทางการเงินอย่างเช่นการขยายบัญชีงบดุลนะครับแล้วก็ สร้างหนี้สินใหม่แล้วก็พิมพ์เงินพิมพ์เงินพิมพ์เงินเติมเข้าไปในระบบ เพื่ออุ้มในตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดการเงินเนี่ยให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะตามที่เราเห็นนะครับนะที่มี ข้อมูลต่างๆนะที่เข้ามานะแล้วทำให้การเติบโตนะของภาคการเงินนะกับภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยมัน decoupling คือแยกห่างออกจากกันนั่นก็คือภาคทางการเงินเนี่ยเติบโตสูงขึ้นนะอย่างก้าวกระโดดนะก่อนที่จะมี วิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำไป ส่วนในภาคเศรษฐกิจแท้จริงนะครับก็มีลักษณะทรุดลงนะเป็นกิ่งเคขาลงนั่นเองนะซึ่งจะได้อธิบายกันต่อไปนะครับ มันนี่คือวิธีการที่หนึ่งนะที่มนุษย์นะครับนะมีทิฏฐิมานะนะความพยายามนะที่จะ ไปต่อนะในระบบเดิมนะในระบบเศรษฐกิจการเงินนะแบบเดิมนะที่ใช้ทุนนิยมบริโภคนิยมและการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมานะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นนะนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า มาปีเศษๆนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงปัจจุบัน และจะไปต่อนะในปี หกสี่ และปี หกห้า นั่นก็คือการสร้างนะครับ หนี้สินพิมพ์เงินออกมานะเติมเข้าไปในระบบระบบนะเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อจะ พยุงระบบเนี้ยนะให้มันไปต่อให้มันไปต่อคือให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะในภาคการเงิน และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเริ่มใช้ภาคการเงินเนี่ยนะครับนะในการงัดเอาภาคเศรษฐกิจแท้จริงขึ้นมานะโดยวิธีการใช้นโยบายการคลังที่เรามองเห็นนะครับว่าประธานาธิบดีแต่ละท่านนะครับนะไม่ว่าจะเป็น คุณโดนัลด์ทรัมป์นะคุณโจไบเดนใช้นโยบายทางการคลังนะที่เรียกว่า stimulus package นะรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามนะเราจะมีรอบที่สี่รอบที่ห้าต่อมาในอนาคตก็เป็นไปได้ถ้าเขาจะใช้วิธีนี้นะครับนะเราก็จะมองเห็นแล้วว่าวิธีนี้นะทำให้ตลาดการเงินนะตลาดหุ้นเนี่ยนะขึ้นสูงนะในความชันหรืออัตราที่เร็วกว่าเดิมต่อเดือนนะที่เราเห็นในรูปนะครับ นะเราเห็นว่าตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะมีการเติบโตสูงขึ้นเร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการหนึ่งนะก็คือการใช้ระบบเดิมนะการใช้ระบบการเงินเดิมนะการขยายเพดานหนี้สินการใช้ งบประมาณขาดดุลนะใน ของทางฝั่งรัฐบาลสหรัฐนะครับในการที่จะ งัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงกลับขึ้นมาโดยการแจก stimulus check นั่นเองนะไปถึงชนชั้นกลางและล่างซึ่งยังพึ่งพาตนเองไม่ได้ จากผลพวงนะจากวิกฤตโควิด สิบเก้า บางคนก็ยังตกงานว่างงานอยู่บางคนก็ถูก ตัดเงินเดือนนะลดหายไปรายได้ลดรายได้หดแต่ดูเหมือนว่า ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มสูงขึ้นและในไม่ช้าไม่นานนะตามการคาดการณ์ของนะนักวิเคราะห์ทั้งหลายนะรวมถึงแม้แต่ทางธนาคารกลางสหรัฐเองก็ยอมรับว่าเงินเฟ้อในอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ยจะมานะแต่ก็ยังถกเถียงในประเด็นว่ามันจะมาแบบไหนชั่วคราว transitory inflation หรือว่ามันจะมาอย่างถาวรนะครับ นะก็เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะเพราะฉะนั้นในปี หกสี่หกห้า เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากนะครับ มันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งนะที่มองว่าอาจจะเป็นไปได้นะนั่นคือว่าทิฏฐิมานะมนุษย์นะที่จะพยายามฝืนไปต่อไปต่อนะครับเพราะยังเชื่อมั่นว่าระบบเนี่ยจะไปต่อได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปต่อในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะก็ต้องบอกว่าต้องใช้เงินช่วยเหลือนะจาก นโยบายทางการคลังของรัฐบาลนะครับโดยที่ ใช้นโยบายทางการเงินของธนาคารกลางในการดันภาคการเงินนะให้สูงแล้วก็งัดเอาภาคเศรษฐกิจจริงกลับขึ้นมาให้คัปปิ้งเกาะติดกันไปนะเพราะฉะนั้น ในขณะนี้นะซึ่งการเกิด decoupling นะแยกจากกันระหว่างภาคการเงินกับภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยนะถ้าเขาใช้วิธีนี้นะก็คือใช้โครงสร้างเดิมระบบเดิมที่มันมีรอยปริแตกร้าวเนี่ยนะแต่เขาจะหาทางเสริมอะนะเหมือนกับเราใช้วิศวกรรมโยธาหาทางเสริมเพิ่มเติมแต่งไงก็แล้วแต่นะให้มัน กลับมานะแข็งแรงแล้วก็เติบโตไปต่อได้นะเขาก็จะใช้ตลาดการเงินเนี่ยงัดเอาภาคเศรษฐกิจจริงให้กลับขึ้นมาซึ่งเราจะดูผลในประมาณสองปีนี้นะครับปีหกสี่ หกห้านะนี่เป็นทางเลือกหนึ่งนะผมจึงมาคุยกันว่าทิฏฐิมานะมนุษย์หรือจะสามารถฝืนท้าฟ้าลิขิตหรือกฎธรรมชาตินะครับ บททดสอบระบบโลกทศวรรษสองพันยี่สิบเพราะในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ผมใช้คำว่า กฎธรรมชาตินะคืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยความหมายคืออย่างนี้ครับ คือถ้าระบบนี้มันแข็งแรงไม่พอนะหลังจากที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดรอยปริแตกร้าวขึ้นมาเนี่ย นะถ้าเกิดว่าเขายังใช้มาตรการทางการเงินและการคลังแบบนี้เนี่ยนะโดยการทำให้ภาคการเงินเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนะถ้าโครงสร้างไม่แข็งแรงพอนะการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเนี่ย มันสามารถทำให้เกิดการพังทลายลงมานะ collapse ลงมาได้นะครับของระบบทางเศรษฐกิจการเงินแบบนี้นะซึ่งผมก็มองให้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งนะนั่นคือเป็นรูปแบบของธรรมชาติเรานึกถึงธรรมชาติที่มันไปต่อไม่ได้นะธรรมชาติที่เป็นวงรอบวัฏจักรนะที่มันมีลักษณะนะถ้ามันมีการเอ่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้คือโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินที่มี ระยะเวลามาเป็นศตวรรษแล้วเนี่ยนะมันกำลังอาจจะถึงจุดที่มันจะไปต่อไม่ได้นะครับมันการที่พยายามสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้าไปและใช้นโยบายทางการเงินการคลังเข้าไปจนสุดระบบเนี่ย มันอาจจะดันขึ้นไปภายใต้โครงสร้างเดิมนะที่ถูกเขย่า ไหวที่มีรอยปริแตกร้าวอยู่แล้วเนี่ยนะจะถล่มลงมาได้นะการถล่มของมันก็คือมันจะย้อนรอยประวัติศาสตร์นะเหมือนในสมัย Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นคือเมื่อตลาดทุนตลาดหุ้นที่ขึ้นไปสูงมากๆเป็น over value นะครับมีมูลค่าสูงมากเกินไปเนี่ยนะมันต้องถูกการปรับตัวโดยธรรมชาติมันเป็นวัฏจักรของมันนะเขาเรียก boom bust cycle เมื่อมันขึ้นไปถึงสูงสุดมันมีมูลค่าที่สูงเกินไปในตลาดทุนตลาดหุ้นนะสุดท้ายมันจะไม่เสถียรนะเมื่อมันไม่เสถียรเนี่ยมันก็จะ เรียกว่าร่วงลงมา crash ก็คือเหมือนกับรอยปริแตกแล้วก็หักลงมานะเหมือนกับอาคารถล่มนี่แหละครับ นั้นเมื่อมันถล่มลงมาเนี่ยนะเพื่อปรับเข้าสู่เสถียรภาพเดิมนะพูดง่ายๆคือก็ไอ้ตรงโครงสร้างมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะมันสามารถรับหนี้สินได้เท่าไหร่มันก็ crash กลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะก็คือเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่นั่นเองมันการปรับตัวครั้งใหญ่แบบนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นการปรับนะโดยกฎธรรมชาตินะซึ่งมันก็เป็นลักษณะของ boom bust cycle ตามวงรอบวัฏจักรนะครับ และมันเกิดแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถดูได้นะว่ามันก็จะเกิดนะครับนะกลับไปคล้ายๆกับในรอบ เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อย ปีนะที่เรียกว่า Great Reset นะจะเป็น Great Reset แบบธรรมชาตินะครับถ้าเป็น Great Reset แบบมนุษย์บริหารจัดการเนี่ยนะก็อาจจะเป็นแบบแรกนั่นก็คือการพยายามเข้าไปดามนะเข้าไปเสริมเติมแต่งให้โครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นแล้วพยายามไปต่อนะด้วยมุมมองของเขาซึ่งผมเรียกว่าเป็นทิฏฐิมานะมนุษย์นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงตามกฎธรรมชาติมันต้องมี boom bust cycle นะเหมือนกับตอนสมัย Great Depression นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หลังจากนั้นมันก็เกิด Great Reset แล้วก็เกิดการปรับเปลี่ยนใหม่เป็นลักษณะของ boom cycle ใหม่แล้วพอถึงเวลาต้องเกิด bust cycle นะเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดแบบธรรมชาติเนี่ยหลังจากที่มัน crash ลงมาแล้วเกิด Great Reset นะครับแบบธรรมชาติแล้วเนี่ย มันต้องมีการ deflate นะของสินทรัพย์ทางการเงินนะที่ก่อนหน้านี้มันเกิด over value หรือมีมูลค่าที่สูงเกินจริงไปจากไหนครับจากลมที่เติมเข้าไปในหลายทศวรรษจากวิธีการก็คือพยุงนะของธนาคารกลางโดยการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินแล้วเติมเข้าไปในสินทรัพย์ทางการเงินนะทำให้มูลค่าของสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันสูงเกินไป over value ซึ่งขณะนี้ดัชนีชี้วัดหลายตัวในตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันกระพริบตัวแดงนะซึ่งผมได้พูดให้ฟังหลายครั้งนะครับว่ามันกระพริบตัวแดงแล้วถ้ามันเกิดการ crash ลงมาเกิดการ deflate ก็คือการรั่วออกนะของมูลค่าสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ย มันจะเป็นโอกาสดีที่ทำให้เกิดการ deleverage หนี้สินนะพูดง่ายคือหนี้สินก่อนในนี้ที่สูงสูงคือเข้าไปหนุนไอ้ราคาของสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยหนี้สินก็ถูกปรับนะปรับอย่างเต็มที่ ซึ่งในรอบที่แล้ว Great Recession เนี่ยนะนักวิเคราะห์ก็บอกว่ามันปรับไม่เต็มที่นะหนี้สินมันปรับลงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันยังไม่สุด ซึ่งต่างจากสมัย Great Depression ปี สองพันยี่สิบเก้า ปีนั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับมันปรับหนี้สินลงมาต่ำกว่าเดิมถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันปรับเต็มที่จนมันเสถียรมันค่อยกลับมาเป็นวงรอบบูมใหม่นะมันใน Great Recession สองพันแปด มันปรับไม่สุดนะมันถูกอุ้มเข้าไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดแบบนี้จริงเนี่ยในรอบนี้นะครับมันต้องถูกปรับลงมานะหนี้สินเนี่ยต้องถูกปรับลงมาหลังจากที่สินทรัพย์ทางการเงินเนี่ย นะครับ deflate คือรั่วออกไปนะไม่สินทรัพย์ไอตัวหนี้สินก็จะถูก deleverage คือถอนออกไปนั่นเองนะถ้ามันเป็นเช่นนี้เนี่ยมันจะเป็นกิ่ง K ขาบนที่หักลงมานะมันไม่สามารถเกิดแบบแรกได้นะเป็นเพราะว่าธรรมชาติมันฝืนไม่ได้นั่นเองนะที่ผมตั้งหัวข้อว่าทิฏฐิมานะมนุษย์นะครับหรือจะสามารถฝืนท้าฟ้าลิขิตกฎธรรมชาตินั่นเองนะเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบแรกคือมนุษย์ฝืนได้นะหักเอากิ่ง K ขาลงขึ้นไปคัปปิ้งกับกิ่ง K ขาขึ้นในตลาดทุนตลาดการเงินได้แต่ถ้าเกิดมนุษย์ฝืนกฎธรรมชาติไม่ได้มันจะหักลงมานะครับจากตลาดหุ้นตลาดการเงินจะหักลงมานะไปขนานกับไอตัว กิ่ง K ขาลงนั่นก็คือว่าเรื่องใหญ่นะครับ มันบททดสอบระบบโลกทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับนะ ก็ทุกท่านถ้าเกิดติดตามช่องผมมาก็จะเข้าใจนะครับว่าหลักมุมมองบริการผมเนี่ยผมมองเห็นเป็นแบบไหนมีโอกาสมากกว่านะเพราะผมเชื่อในวงรอบวัฏจักรนะไซเคิลนั่นเองนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับแต่แน่นอนครับเราก็มองอีกมุมหนึ่งไว้นะในความเป็นเหตุเป็นผลนะว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการประดิษฐ์ในการสร้างสรรค์นะครับแต่ว่ามนุษย์จะต้องประดิษฐ์สร้างสรรค์ให้สอดคล้องกับกฎธรรมชาติด้วยไม่งั้นเราจะเห็นบททดสอบนะในรอบนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ